เฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ร่วมกับตำรวจปทสจับกุมได้ที่แม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ โดยกำลังพลจากกองร้อยทหารพรานที่ 3505 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 กองกำลังนเรศวรนะคะ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทสจับกุมนายองอาจยอดคำพา ขณะขับรถบรรทุกสินค้าออกจากท่าข้ามแม่น้ำเมย แนวชายแดนบ้านท่าตะปุ่มอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก มาตามถนนสายแม่ระมาดแม่สอดค่ะ จากการตรวจสอบกระบะท้ายรถบรรทุกเจ้าหน้าที่พบข้าวสารบรรจุกระสอบสีขาว 100 กระสอบด้วยกันนะคะ น้ำหนักรวม 4,700 กิโลกรัม เจ้าตัวไม่มีหลักฐานแสดงการอนุญาตนำเข้ารวมไปถึงหลักฐานการเสียภาษีศุลกากรก็ไม่มีค่ะ ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่ารับจ้างขนข้าวสารทั้งหมดเพื่อนำไปส่งที่อำเภอแม่สอด เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนายองอาจพร้อมของกลางก็คือข้าวสารทั้งหมด ส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
แม่